สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน JOOX นะครับในทีวี Haier นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นของ เค หกพันห้าร้อย เอ นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับที่ทีวีนะครับ แล้วก็เข้าที่ Play Store นะครับ เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ในกรณีนี้นะครับของผมได้ดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ ก็กดเปิดได้เลยนะครับ กดโอเคที่รีโมทนะครับ กรณีต้องการล็อกอินนะครับ มันจะมีบอกวิธีการล็อกอินอยู่ด้านข้างนะครับ เขาบอกว่าสแกนรหัส คิว อาร์ Code นะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน JOOX นะครับ โดยการไปที่หน้าโปรไฟล์ แตะที่ไอคอนรหัส คิว อาร์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะครับ นะครับ อันดับแรกนะครับ ไปที่โปรแกรม JOOX นะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา เลือกที่ คิว อาร์ Code นะครับ มุมขวาของตัวเครื่องโทรศัพท์นะครับ จะมีบอกว่าให้สแกนนะครับ เราก็สแกนที่หน้าจอทีวีเลย เสร็จแล้วปุ๊บ จะเด้งนะครับ ว่ายืนยันการล็อกอินหรือไม่ เราก็กดยืนยันการล็อกอินนะครับ จากนั้นก็เครื่องก็จะเข้าเป็นชื่อของเรานะครับครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการติดตั้งโปรแกรม JOOX นะครับ